บ้านพี่อยู่สุโข ทัย เพราะบ้านพี่ไฟไหม้ ขอลามาไกล ทิ้งถิ่น ดังคนจรขาดที่นอนที่อยู่ที่กินเปรียบเหมือนเป็นแค่นกขมิ้น ยุพินจงโปรดสนใจ
ครับท่านผู้ชมถ้าได้ยินเสียงเพลงนี้แล้วเนี่ยเห็นหน้าตาแบบเนี้ยถ้าดูกันแบบตรงๆอาจจะไม่ชัดเจนแต่ว่าน้ำเสียงแล้วก็เพลงนี้มันน่าจะชัดเจนที่สุดแล้วถ้าเกิดว่าใครเป็นคนรุ่นเก่านั้นจะรู้จักเพลงนี้เป็นอย่างดีแต่ว่านักร้องนั้นต้องบอกกันเลยนะครับว่านักร้องคนนั้นก็คือเพชร โพธารามนะครับถ้าพูดกันแบบเนี้ยหลายคนรู้จักแน่นอนเพราะว่าเป็นนักร้องดังในสมัยก่อนที่มีเพลงนั้นดังหลายเพลงแล้วก็แฟนเพลงนั้นรู้จักเป็นอย่างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เพลงตชด.ขอร้องเรียกกันว่าเป็น signature เพลงนี้ของเขาเลยนะครับเพราะว่าตชด.ขอร้องเนี่ยทำให้คนรู้จักเพชร โพธารามเป็นอย่างยิ่งในสมัยก่อนแต่จริงๆก็มีหลายเพลงนะแต่ว่าตชด.ขอร้องนี้ชัดเจนที่สุดที่หลายคนนั้นชอบและก็ฟังกันมาตลอดเพราะฉะนั้นเล่าความตามอดีตก็เลยนำเรื่องราวต่างๆของเพชร โพธารามนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันที่มาที่ไปเป็นอย่างไรก่อนจะมาเป็นนักร้องนั้นเขาผ่านอะไรมาบ้างลองฟังกันดูนะครับ เพชร โพธารามนั้นชื่อจริงคือชื่อว่าจดหมายนะครับนามสกุลแหยมสิริแน่นอนร้องได้ฉายาว่าโพธารามก็ต้องมาจากโพธารามจังหวัดราชบุรีเพราะว่าเขาเป็นคนตำบลคลองข่อยอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีเรียกกันว่ารักการร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆเลย จบมัธยมปีที่ 6 หรือม.6 ในสมัยก่อนนั้นในตอนเรียนก็พยายามที่จะร้องเพลงพอครูทราบว่าชอบการร้องเพลงก็ส่งไปประกวดที่โน่นที่นี่ก็ได้ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ตามลำดับแบบนี้แล้วแต่ว่าใครจะร้องเสียงดีเพชร โพธารามนั้นรักการร้องเพลงมาพอจบม.6 มาเนี่ยครอบครัวก็อยากให้เป็นตำรวจทหารเพชร โพธารามก็ไปสอบเป็นตำรวจแต่ว่าไม่ใช่สอบไม่ได้ไปสมัครแล้วไม่ได้เพราะว่าส่วนสูงนั้นไม่ได้เพชร โพธารามเป็นคนตัวเล็กๆไม่ได้สูงมากก็ไม่ผ่านในการที่จะสอบเป็นตำรวจอ่ะเมื่อไม่ผ่านแล้วตัวเองรักในเสียงเพลงก็พยายามที่จะเป็นนักร้องให้ได้เรียกกันว่าอยากให้ใครนั้นมาชวนเป็นนักร้องมาชวนทำนู่นทำนี่ในด้านวงการเพลงสุดท้ายแล้วพอดีมีนักจัดรายการวิทยุ สมัครนักร้องก็ไปสมัครก็ติดนะครับติดเข้าไปเป็นนักร้องอยู่ได้แค่ประมาณอาทิตย์เดียวตอนนั้นใช้ชื่อว่าพรเพชรโพธารามเพลงแรกที่เพชรโพธารามบันทึกเสียงจริงๆเนี่ยคือเพลงทุ่งรักไกลบางซึ่งเป็นเพลงแบบลิเกลิเกนิดนึงคือมีการร้องแล้วต่อจากนั้นก็เป็นการร้องเพลงลิเกแต่ว่าก็ไม่ได้โด่งดังอะไรมากมายที่บอกว่าอยู่ได้ประมาณอาทิตย์เดียวเพราะว่าทางด้านไวพจน์เพชรสุพรรณเนี่ยประกาศรับสมัครนักร้องประจำวงเพชรโพธารามนั้นพอทราบก็ไปเลยนะครับไปที่สำนักงานของไวพจน์เพชรสุพรรณซึ่งก็อยู่ในซอยวัดดงมูลเหล็กนะครับกรุงเทพมหานครแถวนั้นก็อยู่ใกล้ๆกับสามแยกไฟฉายเดิมสายใต้เก่านะครับถ้าพูดกันง่ายๆเพชรโพธารามก็มาจากโพธารามเลยไปสมัครเป็นนักร้องในตอนนั้นก็มีทั้งพุ่มพวงดวงจันทร์ไปด้วยเพลงที่ไปร้องต่อหน้าพ่อไวพจน์ที่เพชรโพธารามนับถือก็คือเพลงมนต์รักลูกทุ่งของไพวันลูกเพชร เรียกกันว่าได้ยินน้ำเสียงเล็กๆของเพชรโพธารามก็รับเข้าวงไว้เหมือนกันพร้อมกับพุ่มพวงดวงจันทร์ในสมัยนั้นแต่ว่าพุ่มพวงนั้นยังเด็กๆเล็กๆอยู่เมื่อจะรับเข้าอยู่ในวงเนี่ยพอทำไปทำมาเนี่ยกลายเป็นว่าเพชรโพธารามนั้นไม่สามารถที่จะกลับบ้านที่โพธารามได้เพราะว่าเย็นแล้วรถหมดแล้วก็ไม่รู้จะทำอย่างไรก็เลยอยู่ที่บ้านไวพจน์เพชรสุพรรณขออนุญาตอยู่ที่นั่นซึ่งทางแม่ยายหรือทางไวพจน์ก็ อยู่ที่นั่นไปเลยเพชรโพธารามอยู่ที่บ้านไวพจน์ก็เลยช่วยทำนู่นทำนี่ทำงานทั่วไปต่างๆจนไวพจน์เพชรสุพรรณบอกว่ามึงไม่ต้องกลับแล้วมึงอยู่กับกูที่นี่แหละเพชรโพธารามก็เลยอยู่กับไวพจน์เพชรสุพรรณอยู่ที่นั่นก็ทำงานทุกอย่างเลยนะครับถ้าเกิดว่าในด้านดนตรีนี้ก็ไปกับวงช่วยขนของขนกรองเรียกกันว่าตอนนั้นในวัดดงมูลเหล็กบัสต่างๆนั้นมันเข้าไม่ได้ก็ต้องขนออกมาที่ปากซอยเรียกกันว่าทำงานเป็นคอนวอยในขณะนั้นเลยก็อยู่กับพ่อไวพจน์มายาวพอสมควรจนกระทั่งได้บันทึกเสียงเพลงแรกที่ไวพจน์เพชรสุพรรณให้เพชรโพธารามซึ่งตอนนั้นต้องบอกว่าไวพจน์เพชรสุพรรณเป็นคนตั้งเพราะว่าพรเพชรโพธารามนั้นมันยาวเกินไปไวพจน์ก็บอกว่าตัดออกไปเถอะเหลือแค่เพชรโพธารามพอก็เลยกลายเป็นชื่อสั้นๆให้มีการบันทึกเสียงเพลงแรกที่บันทึกเสียงให้กับเพชรโพธารามก็คือเพลงสุโขทัยระทมแน่นอนมันต้องมีที่มาที่ไปที่มาที่ไปก็คือว่าตอนนั้นวงไวพจน์เพชรสุพรรณจะไปแสดงที่เพชรบูรณ์ก็ไปทางสุโขทัยนี่แหละ พอไปถึงช่วงหนึ่งปรากฏว่าตำรวจนั้นได้กักรถเอาไว้เรียกกันว่านานพอสมควร เหตุเพราะว่าที่ไปทางเส้นนั้นผ่านกรุงเก่าสุโขทัยแล้วที่กรุงเก่าสุโขทัยนั้นมีไฟไหม้อยู่พอดีเลยตำรวจก็เลยต้องกักรถเอาไว้เรียกกันว่าเป็นไฟไหม้ครั้งใหญ่ในกรุงเก่าสุโขทัยกรุงเก่าก็คือเมืองเก่าในปัจจุบันนี้แหละซึ่งเมื่อพ้นไปแล้วเนี่ยทำให้เป็นแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงนี้เพราะว่าในรถนั้นก็มีครูจิ๋วพิจิตรอยู่ด้วยทางไวพจน์แล้วก็ครูจิ๋วพิจิตรก็ร่วมกันแต่งเพลงนี้ครูจิ๋วพิจิตรก็แต่งเพลงสุโขทัยบรทมจนกระทั่งเสร็จเรียบร้อยไวพจน์เพชรสุพรรณก็บอกอ่ะมึงเอาไปร้องเพลงสุโขทัยบรทมนี้ก็มีการบันทึกเสียงเรียกกันว่าบันทึกเสียงแบบยาวนานแค่เพลงเดียวเท่านั้นร้องกันไปร้องกันมาในสมัยก่อนนี้บันทึกเสียงก็ร้องกันแบบสดๆดนตรีไปพร้อมกันไม่ดีก็ร้องใหม่เรียกกันว่าไวพจน์เพชรสุพรรณนั้นเคี่ยว เพชรโพธารามเต็มที่ในการร้องเพลงสุโขทัยบรทมเรียกกันว่าหลายชั่วโมงจนกระทั่งเกือบจะเย็นแบบนั้นเลยจนได้เพลงที่เรียกกันว่าไวพจน์เพชรสุพรรณชื่นชอบออกมาแล้วว่าร้องแบบนี้ใช้ได้แล้วก็เป็นอันว่าบันทึกกันหลายชั่วโมงเขกหัวเพชรโพธารามไปหลายครั้งที่ร้องไม่ตรงตามที่ไวพจน์เพชรสุพรรณอยากได้แต่ว่าพอสุโขทัยบรทมออกมานี้เรียกกันว่าทำให้คนรู้จักเพชรโพธารามในเพลงสุโขทัยบรทมในขณะนั้นเรียกกันว่าเป็นเพลงที่เพราะเพลงหนึ่ง
บ้านพี่อยู่สุโขทัย เพราะบ้านพี่ไฟไหม้ ขอลามาไกล ทิ้งถิ่น ดังคนจรขาดที่นอนที่อยู่ที่กิน เปรียบเหมือนเป็นเช่นนกขมิ้น ยุพินจงโปรดสนใจ
แอดมินเอามาเปิดให้นิดนึงนี่คือเสียงสดๆของเพชรโพธารามนะครับให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนิดนึงเพลงจริงๆเปิดไม่ได้เพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์เอาเสียงสดๆให้ท่านผู้ชมได้ฟังขอขอบคุณบริการตามรอยเพลงด้วยที่แอดมินขอช่วงนี้มาเปิดให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนิดนึง เมื่อเพลงสุโขทัยบรทมเนี่ยเป็นเพลงดังของเพชรโพธารามเนี่ยพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเพลงที่ดังต่อมาทำให้แฟนเพลงรู้จักเพชรโพธารามเป็นอย่างยิ่งเรียกกันว่าโด่งดังที่สุดเลยกับเพลงนี้แหละ ก็คือเพลงตชด.ขอร้องนี่แหละ เรียกกันว่าเพลงนี้ที่มาที่ไปก็ตอนนั้นไวพจน์เพชรสุพรรณก็ไปแสดงทางแถบชายแดนเรียกกันว่าไปแสดงแถวนั้นตอนนั้นก็มีผู้ก่อการร้ายบางทีก็ได้ยินเสียงปืนสู้กันซึ่งทางวงไวพจน์หรือไวพจน์เพชรสุพรรณก็ได้มีโอกาสเข้าไปคุยกับพวกตชด.
หรือค่ายตชด.ต่างๆไปถามเรื่องราวต่างๆเขาก็เล่าให้ฟังว่าอยู่ที่นี่ก็ต้องระวังอยู่บนดอยบ้างอะไรบ้างก็เจอกับพวกคนที่อยู่บนเขาเจอสาวๆก็ไปเกี้ยวพาราสีตามภาษาปกติแต่ว่าด้วยหน้าที่ก็ต้องทำอย่างเคร่งครัดตรงนี้ทำให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับไวพจน์ เพชรสุพรรณได้แต่งเพลงตชด.ขอร้องเมื่อแต่งเสร็จก็ให้เพชรโพธารามร้องเหมือนเดิมเป็นเพลงที่สองเวลาบันทึกเสียงก็เหมือนเดิมอีกนั่นแหละครับท่านผู้ชมก็หมายถึงว่าบันทึกกันยาวแค่เพลงเดียวเท่านั้นเกือบ10 ชั่วโมงกว่าจะได้เพลงที่ไวพจน์ เพชรสุพรรณพอใจในการร้องแล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆนะครับเพราะว่าเพลงตชด.ขอร้องนี้เป็นเพลงดังจริงๆถือว่าเป็นเพลงดังที่สุดของเพชรโพธารามที่ทำให้หลายคนนั้นรู้จักเพชรโพธารามเรียกกันว่าดังระเบิดไปเลยดังมากๆแบบนั้นเพลงนี้นะครับตชด.ขอร้องนี้ได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในสมัยนั้นในงานกึ่งศตวรรษลูกทุ่งไทยด้วยนะครับอยู่กับไวพจน์ เพชรสุพรรณมาเกือบ2 ปีเพลงนี้ดังมากๆเพชรโพธารามก็เลยขอแยกวงมาตั้งวงดนตรีของตัวเองในการร้องเพลงของตัวเองทั้งหมดตชด.ขอร้องนี้ดังจนแยกวงจริงๆแล้วหลังจากนั้นแล้วก็มีเพลงรักคนชื่อน้อยอีกเพลงซึ่งเป็นเพลงดังจริงๆแต่งโดยสุชาติเทียนทองที่แต่งให้กับเพชรโพธารามเรียกกันว่าใครหลายคนรู้จักแน่นอนเพลงนี้รักคนชื่อน้อยเรียกกันว่าพอเพลงนี้ออกมาหลายคนชื่นชอบด้วยน้ำเสียงด้วยเนื้อเพลงต่างๆด้วยลูกอ้อนในเพลงนั้นเรียกกันว่าเป็นเพลงดังอีกเพลงนอกจากนั้นเพลงที่ติดหูอีกเพลงเชื่อว่าหลายคนนั้นรู้จักกันก็คือเพลงนักโทษรักนี่แหละ ที่เพชรโพธารามร้องไว้อย่างดีเลยครูจิ๋วพิจิตรก็เป็นคนแต่งให้เหมือนกัน เรียกกันว่าเพชรโพธารามนั้นมีเพลงเพราะๆหลายเพลงมีที่มาที่ไปทั้งนั้นอย่างเพลงสาวครองจินดานั้นก็ตอนไปแสดงนั้นเอาเครื่องดนตรีใส่เรือล่องเรือมาตอนนั้นแฟนเพลงรู้จักอยู่แล้วเมื่อได้เห็นก็โบกไม้โบกมือเดี๋ยวไปเจอกันที่วัดก็เป็นที่มาที่ไปของเพลงสาวครองจินดาเรียกว่าแต่ละเพลงนั้นสร้างชื่อให้กับเพชรโพธารามเป็นอย่างยิ่งก็ทำวงมาประมาณ 4-5 ปีก็ยุบวงไปแล้วก็มาอยู่กับวงดนตรีพุ่มพวงดวงจันทร์จนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุขึ้นเพราะว่าคนที่มาอยู่ด้วยก็มีมนรักขวัญโพไทยเสกศักดิ์ผู้กันทองแล้วก็เพชรโพธารามก็คือตอนไปแสดงที่วงสลักจิตดวงจันทร์ที่กาญจนบุรีแสดงเสร็จต้องกลับมาแสดงที่เพชรบุรีตอนนั้นอย่างที่บอกไปในคลิปที่ผ่านมาคือมนรักขวัญโพไทยขับรถเอกศักดิ์ผู้กันทองนั่งข้างหน้าแล้วก็เพชรโพธารามกับภรรยานั่งข้างหลัง มนรักขวัญโพไทยขับเร็วมากเพราะว่าต้องการที่จะไปให้ทันก็เลยเกิดอุบัติเหตุทำให้มนรักขวัญโพไทยและก็เสกศักดิ์ผู้กันทองเสียชีวิตคาที่ส่วนเพชรโพธารามกับภรรยานั้นบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ตอนหลังนั้นภรรยาก็มีอาการอัมพฤกษ์เกิดขึ้นเรียกกันว่าถือว่าเป็นอุบัติเหตุครั้งใหญ่ของเพชรโพธารามแต่ว่าบั้นปลายชีวิตของเพชรโพธารามนั้นก็ต้องบอกว่าตอนนี้ก็เจ็บออดๆแอดแอดร่างกายไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ไปตามวัยนะครับต้องบอกกันแบบนี้โรคภัยไข้เจ็บเข้ามาไม่ได้ไปร้องเพลงที่ไหนแต่ในอดีตนั้นก็ได้ฝากอะไรไว้ให้กับแฟนเพลงเยอะแยะซึ่งตอนนี้ก็พักรักษาตัวรักษาไปตามอาการกับโรคภัยต่างๆที่เป็นอยู่แต่ว่าเมื่อก่อนนั้นถือว่าเพชรโพธารามเป็นนักร้องที่ดังคนหนึ่งในขณะนั้นเล่าความตามอดีตก็เลยย้อนรอยให้ท่านผู้ชม
ครับสวัสดีครับผ
ได้ฟังเรื่องราวต่างๆของเพชรโพธาราม
ม ตชดของจริงครับ
ได้ระลึกถึงกันสักนิดนึงใครมีข้อมูลต่างๆก็สามารถที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันได้
กับพี่น้องทุกท่านครับ
กับเล่าความตามอดีตนะครับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
ตชดย่อมาจากตำรวจชายแดน น้องเอ๋ยลำบากเหลือแสนมาอยู่ชายแดนที่ไกลแสนไกล มาป้องกันเขตรักษาประเทศแดนไทย นอนกับดินนอนกินกับทรายลำบากเพียงไหน พี่จะทน